ถัดมาก็เป็นตัวแก้สมการก็เป็น precondition conjugate gradient for normal equation นะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมผมแก้ทางไปแล้วนะครับ ก็คือแทนที่จะไปเรียกเป็น inverse อะไรต่างๆเนี่ยแล้วพอเมทริกใหญ่ๆ มันแก้ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยใช้วิธีจับหารตัวต่อตัวไปเลยครับ หารมันตัวต่อตัวเลยเนี่ย จบง่ายๆดี ก็แค่ว่าตัวเลขไหนใกล้ๆศูนย์เนี่ย ตัวเลขไหนใกล้ๆศูนย์เนี่ย เราเซตให้มันเป็นหนึ่งไปซะ ซึ่งวิธีนี้เขาอนุญาตให้ทำแบบนี้ ผมอ่านหนังสือมาแล้ว อันนี้เชื่อผมได้เลย ผมผมอ่านเจอมาแล้ว ตัวเลขไหนน้อยๆ ใกล้ๆศูนย์เขาบอกให้เซตเป็นหนึ่งไปเลย แล้วเดี๋ยวหา inverse ก็มันก็จะได้เป็นเลขหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องกังวล อันนี้ทำได้แน่นอนนะครับทำแล้วได้ผลลัพธ์ด้วย ถัดมาก็จะเห็นนะครับว่าผมมีการเดาค่าเริ่มต้นเป็นเป็นเลขหนึ่งทุกตัวนะครับ แล้วก็ใช้ tolerance เอ่อสิบกำลังลบแปดนะครับ ก็พอพอ solve ออกมาแก้สมการได้ก็มา extract เป็น u เป็น f นะครับ อันนี้ก็จะเหมือนเดิมนะ ทีนี้ก็จะคำนวณอะไรครับ มี print node solution แล้วก็จะมี element solution แต่ก่อนที่จะ print element solution เนี่ย ผมคำนวณ stress นิดนึงก่อน ก็คือไปเรียก k element มาคำนวณค่า k k ลบ k อะไรต่างๆ แล้วเสร็จปุ๊บผมก็เอา u element เนี่ย เอา u element เข้ามาคูณ เข้ามาคูณเพื่อที่จะหาแรงเขาเรียกแรงภายในนะครับ คือของเดิมเนี่ยสปริงเนี่ยคุณมีบรรทัดนี้ด้วยนะครับไอ้บรรทัด หนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยคุณมีนะครับ แต่มันอยู่ในสปริงบรรทัดบรรทัดอะไรไม่รู้แต่บรรทัดเนี้ยมีบรรทัดที่เติมเข้ามาสำหรับ bar element ก็คือการคำนวณ stress ซึ่งผมกำหนดไว้ก่อนนะครับ ว่ามันจะมีจำนวนเท่ากับจำนวน element แล้วก็คำนวณตรงนี้นะครับ ก็คือคุณจะเห็นว่าผมเอาสมาชิกตัวที่สองนะครับ ก็คือ เอฟ เจ แล้วก็หนึ่ง บังคับครับ J แล้วก็หนึ่งก็คือแรงที่กระทำที่ node ทางขวามือเอามาเป็นตัวตั้งแล้วก็หารด้วยพื้นที่ออกมาเป็นความเค้นเลย ก็คือถ้าเป็นบวกก็เป็นดึงนะครับ เครื่องหมายมันเหมือนไง เครื่องหมายของของไอตัว F ที่มันมันกระทำที่ node ทางด้านขวามือเนี่ยมันจะเหมือนกับแรงดึงแรงกด เพราะนั้นใช้ตัวนี้แทนได้เลยนะครับ แล้วก็มันก็ print out ออกมา ซึ่งซึ่งตรงนี้ผม print out เพิ่มเติมขึ้นมา ตอนสปริงเนี่ยมันมันไม่ได้ปริ้นตัวนี้เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้ปริ้นตัวนี้นะครับ มันปริ้นแค่ F F สองตัวก็จบแล้วนะครับ แต่ตอนตอนเป็น bar element ก็ print stress ออกมา